ทุกวันเสาร์ส้มจุกมีนา มีนัดพิเศษที่นอกบ้าน กิจกรรมพิเศษนี้จัดขึ้นโดยคชบาลเพื่อขอบคุณสมาชิกทุกคนที่มาเยี่ยมน้องในระยะใกล้ สมาชิกทุกคนจะได้เห็นการเติบโตและพัฒนาการของส้มจุกมีนาอย่างใกล้ชิด ซึ่งต้องบอกเลยว่า น้องเนี่ยโตขึ้นเร็วมากจนแทบไม่น่าเชื่อสายตาเลยทีเดียว ความแสบความฉลาดของส้มจุกมีนาเพิ่มขึ้นทุกวัน ส้มจุกมีนาเนี่ยเขามีนิสัยน่ารักอยู่ง่ายตั้งแต่ตอนที่อยู่ดงใหญ่แล้วนะครับ เป็นเด็กที่เรียนรู้ไวมาก ไม่ว่าจะพูดอะไรน้องจะจดจำได้หมดเลยนะ ถ้าพูดอะไรให้เธอได้ยินระวังนะครับ เป้าหมายที่คิดไว้พลาดได้เลยทีเดียว สำหรับวันนี้ผมมีคลิปน่ารักมาฝากทุกคนครับ ผมเลือกเฉพาะซีนเด็ดๆมาฝาก เพื่อให้ทุกคนได้ดูพัฒนาการของส้มจุกมีนาอย่างชัดเจน
โอ้ใครอาบน้ำมาผิวช่วยชดใสมาก โอ้โห
อ๋อชาย
สวย
สวยไหมคะ นี่กระต่ายแพนมาเพราะว่าพ่อเอกบอกว่าฉันกับพี่จุ้ยโอ้คนนี้หัวหน้าสวยมากนะคะ
สวยมากวันนี้สวยมาก
ก็คือเป็นคนที่สวยนะคะวันนี้นะคะรสมาก
ยูนิฟอร์มของเรา วันนี้ยูนิฟอร์มของเราสวยมาก
นี่ ไงตัวอยู่นี่ลูกอันใหญ่มากวันนี้
หมุนไม้หมุนไม้ดูชิ
เอ๊ะดูปากเลย เพอขนาดเลยวันนี้ฮะ
ปากเปื้อนจ้วย ไว้ไอ้นี่ยายโอ้
ไอ้ยาโอ้ต้มเขาให้
เออ
น่านเชือกพันแล้วหนึ่ง
ยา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  ยังมีความสุขกับพ่อ
พ่อเอกบอกว่ายังไม่ทันแขวนย่ามพิเศษเลยมีนาออกอาการเลยหนึ่ง
เออคลายหนึ่ง
เอาคายแล้วหนึ่ง เธอคายย่าแล้วเธอก็คายใบกล้วยด้วยเอาเอาออกยังไงเนี่ยพ่อ พ่อเอาออกพ่อ ดูล้อ
ดูแล้ว
ดูล้อดูล้อ
เฉย
พ่อเอกมาถึงแล้วบอกว่าหันมีนาพอหันแมงอย่างหัน
ค่ะ
ให้มีนาดูเรานะคะหูดูทำหูดูทำหูดูทำหู
โอ้โห โตมาโอ้ยมีความสุขโอ้
โอ้ วันนี้น้องเร็ววันนี้โอ้โห บบบับบบบับมากวันนี้
เฮ้ยพ่อเอาโจ้มาโชว์แม่ เออสวัสดีค่ะ
สวัสดีหน่อยเร็ว
นี่ค่ะ
ค่ะ อู้ มาสวยมาสวยพ่อบอกว่ามาสวย
เฮ้ยพ่อ ค่ะ
ค่ะ
ว้า
อะไรใครอะไรนะ
ไข่หยวกกล้วย
เอ็นดู
เหยียบแบบไม่มีใครเห็นค่ะ
พ่อก็คือชีวิตคุกฝุ่นสุดๆ
เออ เฮ้ย
อย่ายุมพ่อลูกอย่ายุมหัวพ่อนะคะ
ลูกหัวพ่อ เซ็ตผมเซ็ตผม
เซ็ตผมให้
นี่ผมพ่อตั้งนะหนูเช็ดทำไม
แม่แสนดีบอกว่า do not disturb ค่ะอย่ารบกวน โปรดอย่ารบกวนฉันนะคะคุณ เน้นหันหลังให้จ้ะ
ไม่สน
ฉันไม่รับรู้และไม่เห็นอะไรทั้งนั้นจ้า
ไม่สนไม่หันมามอง เออฮีโช
แล้วก็
โอ้ยติพู
โอ้ ดูนี่
โอ้ติพู
ดูพี่บุ๋ม
โอ้ยมีความสุข
โอ้
เอ้ยดูขาสิ
ดูค่ะนี่
เอ ออยากจับขาจังเลย
อยากจับพุง
เออ
อยากกระโดดทับเวลานอนเนี่ยต้ม โดดทับไปบนขี้บุ๋มนาง
พ่ออยู่มามานอนชายหนูแย่ว
นั่น
พ่อ
ลุกเลยลุกเลย
ไงจัดการหลงให้หน่อยใช่ไหมเอ้ยติดพุง
ลุกก็ลำบาก
เออ พ่อ
ส่งลูกอมให้หลุยได้ไหมคะจะได้ชุ่มคอ
พ่อหยงออกไปเลยนี่ออกไปเออชายหนู
เฮ้ยออกไปออกไปของหนูใช่ไหมลูกเออ
เออชายหนูนะ นี่
เออ
เออโมโหนะ
เออเออเออ
เอออย่าหนูโมโหนี่เดี๋ยวจะเห็นเชือกนี่ไหมนี่เห็นเชือกนี่ไหมแม่อย่ามานอย
เออ
ฉีอ๋ออย่ามา
ชายหาดของหนู
เอออย่ามาหน่อย
ไม่กลัว
พ่อ
ไม่กล้ากระพริบตาเลยค่ะกลัวพระเอกส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ
ไม่ถึงอ่ะ
เราจะบอกว่าวันนี้แม่แสนดีก็คือว่าฉันเอาหญ้าไปไกลมากจ้ะ
แม่แสนดีบอก พ่อโทษเรียกอีกแล้ว
เรียกทำไมจ้าอุตส่าห์หันหลังให้แล้วจ้าฉันขอพักแค่สัปดาห์ละ 2 ชั่วโมงเอง
มีนาจะกินนมไม่ใช่เหรอลูก กินนมกินนมจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อ๋อโอเคกินนมโอเค
ช่วงเวลาแห่งความสุข
อย่าเพิ่งเดินแม่โอ้โหแม
เออแม่
่
บอกกินช็อกโกแลตจะกันกินรสช็อกโกแลต
กินฝั่งนี้ลูกเดี๋ยวนมแม่ไม่เท่ากัน
เออ แสนดีไม่กินแสนดี
แม่ก็คือว่า1 ชั่วโมงนี้เป็นเวลาพักร้อนของฉันนะจ๊ะเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งฉันได้พักแค่2 ชั่วโมงเท่านั้นนะจ๊ะให้ฉันพักเถอะจ้ะ
พ่อแม่ไม่ให้กินอ่ะ
แล้วดูหน้ามีแต่รอยเชือกหน้ามีแต่รอยเชือก
เสียจุยเออ เสียจุยแม่ไม่ให้กิน นี
โอ้โหอะไรก็ได้อย่ามาทางนี้ลูกเออเออความชื่นใจ
่ นี่ช้ำ ช้ำ เล่นช้ำ
อย่าวิ่งมาทางนี้นะลูกป้าขอละ
เล่นช้ำเอ้ยมีความสุข นี่ เจ้ยลงไปเลยเออลงมาทำไม เออให้พลอยขาพลอยขา
นมแม่สันดีสูตร 4x100ค่ะโอ้ยดูขาเนี่ย พอขาหลังแล้วเนี่ย
เนี่ยแหละ
อย่าลูก
พ่อรับฝุ่นฉ่ำเลย
ห้านพ่อบอกว่าห้าน
นั่นก็คือเล่นฝุ่นแล้วมาเช็ดเสื้อพ่อ
ห้าน
เออดูหน้าพ่อซะก่อน
หน้าบูบี้มาก
เออ
เอางวงรูดหน้าพ่อไปเลยนะคะ
หนูเล่นชายแล้วพ่อต้องมีขนมให้หนู
มีนะอ้วนตู้จริงๆแม่เห็นไหมผ้าเจ๊ถังลอยมาไหมอันนี้คือเจ๊ถังย่อส่วนนะคะชัดๆนะคะ มีนาลูกสงสารพ่อเอก นี่
เออเฮ้ยมีความสุข
ไม่มีอะ ที่จะสนุกเท่าการเล่นเชือกอีกแล้ว
เออหรือย้ายพ่อลุกขึ้นมา
เอาล่ะทุกคนนับได้หรือยัง
นี่โอ้โหโยคะโยคะโอ้โห
พ่อเอกลุกไปกี่รอบแล้ววันนี้นับหรือยังนับหรือยัง
เออเล่นเชือกเออโอ้ย หู หูเอาพอโอ้เอาพอ
โอ้โหดูขาดูขาหลังชินะ
เออ
มันเชื่อจังเลย
โชชิ
โชจิโมจิโมสีชมพูเออ
เออโชว์พ่อเชือก นั่นบอกหัน
นั่นเอาล่ะ
หัน
หวานทำละ
เชือก
หวานหลักหวานหลัก
เออ หยง
แม่ระวังสไลด์ลงไปนะคะเดี๋ยวได้ใช้บริการโรงพยาบาลช้างนะคะ
เออไปเลย ฉงไปเลย เออโชว์โชว์เออโชว์โชว์เออ
มีนาผิวขาวลูกคุณลูกใจค่ะเขาบอกผิวขาวนี่ไม่ใช่นะคะฝุ่นล้วนนะคะปะแป้งเมื่อกี้มานี่ดำขลับเลยนะตอนมาถึงนะเออดำขลับนะ
ใช่ พ่อเอกเล่าว่าพาเดินออกกำลังกายเจอกับแม่ใบตองกับบาลันอยู่ค่ะ
น้องก็อยากแวะเข้าไปดูนะเหมือนเข้าไปดูด้วยความสงสัยว่าใครอะนะคะมาอยู่ตรงนี้ได้ไงใกล้บ้านหนูแต่ว่าน้องก็จะกลัวๆกล้าๆหน่อยเพราะว่าน้องน่าจะกลัวแม่ใบตอง
อืม อืม ใช่พอแม่ตองบอกว่า
สาวหน้าเฟียส
เดี๋ยวเด็กอ้วน
<laughs> เธอทำไมไม่เดิน
มาเดินกับลูกฉันเลย
เธอทำไมไม่เดินฮะ
เธอเดินน้อยไปนะ
ก็บอกว่าทำไมไม่เจาะประตูบ้านมีนากับบารันให้เปิดถึงกันได้คะ
พอจ้าโอ้โห จ้าจ้าช่วยจ้า
เชือกอื่นอาจจะท้องไม่มีพ่อได้นะคะแต่แสนรู้ท้องไม่มีลูกค่ะ
แต่รู้ จ้า จ้าพ่อ จ้าแล้วต้องมีช่วยนะ
อ๋อ
อ๋อพ่อตากุ้งยิงเป็นไงบ้างคะ
หายแต่ตกสะเก็ดเฉยๆเออตก
อ๋อตกสะเก็ดอยู่ถึงว่ามันดูขาว
ขาวนั่นก็คือจะขาวไปตลอดชีวิตแล้วนะ
สะเก็ด
ๆอ๋อจริงเหรอมันจะย้อนตลอดเลยคะเป็นแผลเป็นเหรอ
เม็ดสีผิวมันหายไปแล้วไง
อ๋อเออเม็ดใช่ใช่เม็ดสีมันหาย
เม็ดสีมัน
แล้วแจ็คไปไหนอะไปแล้วเหรอ
ฮะนู่นนั่งอยู่นู่นไงเธอ
อ๋อ
กระต่ายบางแจ็คไม่จริงงั้นเลยเหรอ เธอ
แจ็คสิ้นหวัง
ว้ายแจ็คหายจ้วยออกมาเหรอว้ายย้อย
เขาบอกว่าบางทีแม่แสนดีตอนที่แวะหน้าคอก แวะหน้าคอกบาลานอาจจะถามใบตองก็ได้ว่าเอาลูกฉันไป
เอาไปเลี้ยงไหมจ๊ะ
เลี้ยงสักวันหนึ่งไหมจ๊ะสลับกันสักวันหนึ่งไหมจ๊ะดูลูกเธอจะไม่มีอะไรเลยนอกจากเดิน เออดูลูกฉันสิจ๊ะ
ลูกเธอดูกินน้อยดีเนาะ
เออลูกเธอดูไม่ค่อยวุ่นวายกับเธอดีนะจ๊ะฉันก็เลยอยากจะยืมสักวันหนึ่งส่วนลูกสาวของฉันเธอสามารถเอาไปได้เลยจ้ะปีหนึ่ง
หลงไปเลย ไปเลย
พ่อเอกเลี้ยงช้างเด็กมาใครด้วยพ่อเอกเคยเลี้ยงช้างเด็กมาก่อนหน้านี้ไหมคะ ที่ฮอดใช่ไหมคะเลี้ยงมากี่เชือกแล้วคะช้างเด็ก
นิโค
เออนิโค
แสนหวาน
แสนหวาน
แล้วก็มีนา
แล้วก็มีนา ก็คือเลี้ยงทั้งกุมภามีนาแล้วต่อไปจะเลี้ยงเมษาเออ
เมษา พฤษภา มิถุนากรกฎา
กรกฎา
นี่แม่เตะเปลือกไม้
อ๋อ
เรียนแบบแม่นะลูก
เตะเปลือกไม้
เรียนรู้นะลูกนี่เวลาเราแงะเปลือกไม้กินเราแงะแบบนี้นะลูก
เออขอบคุณค่ะ นี่เอาผลไม้มา ชิม
ถามพ่อเอกอีกทีค่ะใครซนสุดคะ
น่าจะมีนาแหละ
มีนาละครับ
เห็นไหมบอกแล้วมีนานะครับฉลาดสุดซนสุด
เซ็ตผมด้วยน้ำลายลูก <laughs> อยากส่งหวีไปให้พ่อเอกมาก
ส่งมาก็เท่านั้นแหละแม่เพราะว่าสุดท้ายแล้วช่างผมคือมีนานะคะ มีนาจะจำเสียงพ่อต้า ได้ไหมคะจริงๆต้องลองค่ะใช่แต่ถ้าเป็นช้างที่เล็กมากๆเนี่ยพอเขาเริ่มโตแล้วถ้าเราไม่ได้มาหาเขาบ่อยๆค่ะเขาก็จะลืมไปตามกาลเวลาเนาะมันเหมือนเราถ้าเราเด็กมากๆแล้วเราเจอใครสักคนหนึ่งบ่อยๆแต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เด็กจัดเนี่ยความจำมันก็จะยังไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ว่าต้องทดลองเพราะเขาบอกว่าช้างเป็นสัตว์ที่ความจำดีมากเพราะว่าสมองเขามีขนาดใหญ่เนาะ แต่จริงๆสมองช้างเท่าที่รู้ดูงานวิจัยนะมันจะ memory ดีมากในเรื่องของอาหารแหล่งน้ำแล้วก็เส้นทางเขาจำได้หมด
เอ้ยพ่อเฮ้ย
แต่ถ้าเรื่องของแบบ
โอ้โห
สายใยในครอบครัวในกับคนอะไรอย่างเงี้ยต้องดูอีกทีหนึ่ง เพราะส่วนใหญ่เขาวิจัยช้างป่าเนาะ
ยา สิ
แม่จะหอบหนีไหม
โช โชยังยาแม่
เดี๋ยวดูซิว่าแม่จะเอาหญ้าหนีไหม
แม่บอกห้ามกินตรงนี้ห้ามกินไม่ให้กิน
แต่แม่พยายามเอาหญ้าไปฝั่งนู้นหมดเลยนะเดี๋ยวคอยดูนะแม่จะโกยไปไหม
ตรงนี้
แม่โกยไหม
โกยไหมเดี๋ยวดูซิ
นี่
ถ้าโกยนี่คือหนีขั้นสุด
เอ้ยพี่ นี่เหยียบของกินนะของกินนะลูก
นี่ เหยียบของกินนะ
ของกินนี่เท้าเตะมาเลยจ้าของกินแม่เหรอจ้า ของกินแม่เหรอจ้าเออไอโชว์โอ้ยเหน็บกิน
แม่มองด้วยสายตาสิ้นหวังมาก ทำอะไรไม่ได้ด้วย แม่บอกจะตีก็คนเยอะจ้าเขาจะว่าฉันเป็นแม่ที่โหดร้ายเนี่ยแล้วดูซิทุกคนตั้งกล้องกันหมดเลยนะคะ ไม่น่าดีนะคะ
ไอโช
โอ้กินนมชี
โชกินนมช็อกโกแลต
ดูซิว่าแม่จะหนีอีกไหม
นี่กินนมช็อกโกแลต
อ๋อโอเคมีหญ้ากินแม่ยืนนิ่งอยู่
ค่ะ
โอ้โห
อันนี้ฝั่งนี้ช็อกโกแลต
เหรอแล้วฝั่งซ้ายเป็นสตรอเบอรี่ใช่ไหม
ฝั่งซ้ายเป็นสตรอเบอรี่ อร่อย
มีนากินเหรอพ่อ
เอาอะไรให้มีนาเขาเหรอ
หรือไม่ก็ตัดทิ้ง
นั่นไงเอาให้จริงๆอยากได้ใช่ไหมอยากได้พ่อไปตัดให้เลยจ้า
อยากได้เหรออยากกินเหรอ เอาไปเลย
เอาไปเลยโอ้ยยยย
โอ้ยดูหน้าขาวสิเธอ <laughs> ดูตาขาวสิ
ทำไมหน้าขาวอะลูก เออ
เอาตาโบย
เออ
เอ็นดูแท้
อายายาพ่อ ใช่ไหม
แช่ไหมชิมชี้
อาชิมหน่อย
เออชิมชี้
เฮ้ย
แช่ไหมแช่ไหม
เฮ้ยหน้าขาวพ่อเช็ดหน้าเฮ้ย
แป้งคอนแป้งคอน
พ่อ หนูชาทาแป้ง
แป้งคอนแป้งคอนพ่อไปให้
เออพ่อมันแข็งอ่ะ พ่ออมให้ก่อน มันแข็ง
มันหอมดี
เออ
มันหอมรากไม้
หอมรากหอมกลิ่นไม้หอมกลิ่นต้นไม้
นี่มองหน้าหลงหลงกินไหม
เออ
เออ
ดูแก้มนี่ มันเคี้ยวมากเลยดูแก้มนะ
เออ หลงกินไหมแซ่บนะ นี่เออ <laughs> มันแข็งนะพ่อ
<laughs>
โอ้ยไม่ไหว
เอออร่อยไหมลูก
มันแข็งอ่ะ
อ๋อพอดีเอาแบ่งลงเหรอแบ่งลงไหม
หลงนี่ โดนนะเหมียว
เหมียวไม่น่ารอดแล้วล่ะ
เหมียว โดนนะ
เหมียว
นี่ของหนูนะ
หมีโฮไงเหมียว
ยังไม่รู้ตัวอีกยังไม่
เหมียว
ยังไม่รู้ตัว เหมียวยังนั่งแทะขนแสดงอารมณ์
เหมียวอีชิโดนไม่ใช่น้อยนะเหมียว
ดูนี่ดูนี่ดูนี่
เออเหมียวอีชิโดนนะ
มันแข็งโอ้ยตกใจโอ้ยตกใจหันไปเจอสะดุ้งเลย
เฮ้ยเออ
เอามีนาไปไว้กับแก๊งสี่มาแสนค่ะน่าจะบันเทิงสุดๆจากใบบุญเป็นมือวางอันดับหนึ่ง
ตา พากันวิ่งแน่นอน
จะ ได้เป็นมือวางอันดับ2ทันทีนะคะเพราะว่ามีนาจะขึ้นอันดับ1แทนนะคะ
3 ขวบ 9 เดือนค่ะภูพิง
จะ4 ขวบแล้ว
มีนาไม่สนย่าเหรอมีนา
มีนาน่าลายเขาบอกมีนาน่าลายพยายามจะไปหาแม่อีกแล้วแม่บอกว่าไม่เห็นจ้าไม่เห็นจ้าสนใจแต่ต้นไม้และพ่อเทียนเท่านั้นจ้าไม่เห็นจ้าฉันไม่เห็นเธอจ้า
โฉพ่อ เฮ้ย
เธอเขาเสื้อพระเอกฉันน่าสงสารมากนะคะ
เหมือนไปเล่นโคลนมา
เสียงปอปอค่อยๆค่ะไม่ได้ยินเลยจริงหรอแม่
นี่ไงเล่นให้ละเมื่อกี้ไม้มันหัวมันกดลง
sorry ค่ะ ใช่เพราะว่ามันต้องปักไปทางนี้ไงมันหนีไปอีกทางนึง
หรือว่าไปเผลอกดนิ้วหรือเปล่า
แม่มิวที่รักมันคว่ำลงเมื่อกี้
ไม่มี
พ่อหนูจะกินเอง
เอาไปกินเองจ้า
หนูจะกินเองนี่หนูจะโชว์ หนูจะโชว์กินเอง
เหยียบไปแล้วประมาณ 70%
เออเข้าปากนั่นแหละ3 เส้น
เช่าปาก3 เส้นพอนะคะตรงตามคอนเซปต์นะคะ
แล้วถามว่าเก็บไหมไม่
ไม่
ก็ทิ้งไว้แบบนั้น
<laughs> ใช่
ทิ้งไว้ดูต่างหน้า
แล้วเดี๋ยวกลับมาไม่ได้กลับมากินนะกลับมาเหยียบ
ใช่ จ้า
ตั้งกับคนดู 1,000 กว่าจนวันนี้จะ 3,000 แล
เฮ้ย้
วนะ
น้อยแล้ว น้อยแล้วเหรอ
แมปนอนไหนแมปนอนทำยังไงแมปนอนจ้าโอ้โหย่
มันติดพุงจ้า บะมีอารมณ์
อพุงติดพื้น
ตั้งลงใส่นี่คือจะดี
เฮ้ยแบบถอนหายใจอ่ะเฮ้ย
ใช่เวลาอยู่กับเอ็ดเวิร์ดจะนิ่งแม่
กินหญ้า กินหญ้าธุรกิจอีกแล้ว
เวลากลัวน่าจะเรียบร้อยไหมคะ
โอ้ย
เวลาช้างกลัวไม่เรียบร้อยนะแม่วิ่งเด้อโดยเฉพาะช้างเล็กนี่วิ่งนะคะตาตื่นแล้วก็วิ่งห่างชี้นะคะถ้ากลัวนะ
อย่าใช้ปากหนูอีกแล้ว
อย่างแรกที่เกิดขึ้นเลยก็คือกรี๊ดก่อน
นี่ โยง ไปเลย
หลงคือว่าไม่ได้นอนดีเหมือนกันนะคะผู้ประสบภัยอีกหนึ่งท่านนะคะ
หลงไปเลย นี่ชี่ของมีนะ นี่
พ่อน้องคายาเด้อ
ไม่มีใครเห็น โอ้ยไม่มี
เอามาอีกแล้วเหรอ เติม
ทำตาสิ้นหวังมากตอนเห็นยา
ตอนเห็นย่าหันมา เดินแบบ
มาแย่เหรอ เฉย
อ่ะกินให้แม่แม่ดูสิลูกให้แม่แม่ชื่นใจเร็ว
สามเส้นพ่อ
3 เส้นพอ
อย่ายัดเยอะ
ใส่ปากประมาณ10 กว่ากินอยู่3
นี่
เส้นนี่กินเองจ้า
นี่กินกินโชว์ นี
โอ้โหคำใหญ่มากโอ้โหนี่คายไปสักครึ่ง
่ เออกัด
เหลือแค่นั้นแหละ
นึง ใช่เหลือแค่นั้นแหละที่ใส่แล้วเสร็จแล้วไปทำไงรู้ไหมเอาไปคาย
ใช่
เคี้ยวเฉยๆเคี้ยวแล้วก็เอาไปคายเขาจะหายกี่โมงเงี้ยหรอ
เออเตะเลยเตะเอ้ยแน่นี่แน่โอ้โหฝุ่นไปทางพ่อโชคดีจุง
น้องจ้าโอ้โห โอ้โห
เออพ่อโอ้โหพ่อไม่เหลือแล้วพ่อไม่เหลือแล้วเออ
โอ้โห พ่อ ถ้านางล้มลงไปทับพ่อนะ จะไม่อยากจะคิดสภาพพี่เอกเลย
พ่อไม่เหลือแล้ว
ฉันเอ็นดูมาก ม้วนมาเป็นกำกัด3 เส้น3 เส้นแล้ววงเล็บยอดหญ้าด้วยนะ
เออ ยอดหญ้า เมื่อกี้พ่อยื่นหญ้าให้โปรยแล้ว
กำลังจดรายชื่อคนผู้บี้มีนา เอาเข้าปากเป็นฟ่อน กินจริงครึ่งเส้นนะคะ พ่อเอกเกาหัวแล้วลูกนะคะมาแล้ว
เออพ่อ
อีก10 ปียายหนูมีนาจะนิ่งไหมคะหวังเล็กๆ โตขึ้นนิ่งไปสมศรีเลยค่ะ
เอาแก้มโชบหน้าพ่อโอ้โหมีแต่ชายมีแต่ฝุ่นมาโชบหน้าพ่อ
โอ้โห โอ้โห เธอนี่เป็น
อ่าเนี่ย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 เขาจกหน่อยเขาจกหน่อยเออพ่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 อ
เนี่ย อย่า หากระเป๋าหากระเป๋า จบกระเป๋าพอ เออ คาถาปลดอาวุธ
พุทธังบังตาธัมมังบังตาสังฆังบังตา
พ่อต้องไม่เห็นหนูเซ่บอกสิ
เดี๋ยว มาแล้ว เหยียบหญ้าไปเลย
นี่พ่ออุตส่าห์เด็ดยอดมาให้กินได้ไงกินแล้ว
โอ้ ย
พ่อก็ป้อนจังเลย
ฉันอยากจับสร้อยคอเขาอ่ะ
สิงร่าง พ่อเอกได้ไหม
พ่อเอกจับสร้อยคอให้หน่อย
จับเนียงให้เลยค่ะ
เอ
นี
อโอ้ยมีความสุ
่
ข
นี่นี่
เออ
นี่
ตรงนั้นอร่อย
พ่อเป็นผู้แทนหมู่บ้านนะคะ นี่จับเนียงนี่นี่นี่เนียงนี่เนียงนี่เนียงนี่
เออโชว์โชว์โชว์กล้องเลยเออโชว์กล้องเลย
เนียงนี่ขอบเกงในนี่ดูดู
เออ โชว์โชว์ เอาเอเวอร์มานะ เอาเอเวอร์มาไหม
ถ้าเอาไปเปิดมาข้างนอกนางจะสนใจไหมนางจะเล่นไหม
สนเล่น
น้องน่าจะเล่นอยู่
จะเรียบร้อยขึ้นเลยล่ะ
ก็น่าจะเรียบร้อยเนาะ น่าจะเก็บอาการเหมือนอยู่ในนั้นม้วนงวงสุดฤทธิ์เก็บงวง
ใช่
แต่ว่าเอ็ดเวิร์ดก็จะหนี <laughs> เอามาไม่ได้เดี๋ยวเอ็ดเวิร์ดจะท่องยุทธภพ
ใช่
แต่จริง
แม่มีนารู้ว่าลูกไม่กินหญ้าค่ะในป่าหาจ้วยให้กินลำบาก เลยแกล้งเอามีนามาติดโคลน
พี่ตายไทยน้องช่วย
แอดปอคะช้างแม่ลูกอ่อนจะเอ็นดูช้างเชือกอื่นด้วยไหมคะแล้วแต่เชือกบอกไม่ได้นะคะเพราะว่าช้างบางเชือกก็คือฉันรักลูกเฉพาะลูกฉันฉันไม่รักลูกคนอื่นหรือบางเชือกรักลูกคนอื่นไม่รักลูกตัวเองเช่นแม่พุ่มนะคะ
ไม่ค่ะ เออบางเชือก อืมอ่า
ก็คือเลี้ยงลูกกำพร้าทุกคนได้หมดแต่ลูกตัวเองไม่ยอมเลี้ยงนะคะจนต้องเอาแม่ขอดมาช่วยเลี้ยงนะคะ
โอ๊ย อะไรอ่ะ
แล้ววันนี้แม่แสนดีเลิกน้องมีนา แม่เมาอะไรหรือเปล่าคะตอนนั้นน่าจะหมอฉีดยากันยุงพอดีนะคะน่าจะมาเมายากันยุงอยู่นะคะ เลยตกลงเลือกไปเลยนะคะ แม่แสนดีบอกว่าหลังจากเลี้ยงมีนาแล้วขอลาออกจากการเป็นแม่รับถาวรเลยค่ะ <laughs> แม่จะไปรักษาคอ เพราะว่าโดนลากนะคะคุณหมอตองบอกว่ามีนาซนมากใช่ค่ะแล้วก็ฉลาดมากด้วยแม่จะเห็นคลิปที่น้องกับรถเข็นน่ะ
เออ
พี่ด้วยมีคนเข้ามาแซวเธอด้วยนะว่าใช้คำว่าปิ้นคารินเหมือนได้ยินเมินแล้วนะจ๊ะ
ว่า
<laughs> ปิ้นคารินไปเลยจ้า B1 B2 ใครรู้จักนี่ไม่เด็กแล้วนะคะ <laughs> คุณหมอตองบอกว่ามีนาซนแบบขี้เล่นค่ะส่วนแทนทองซนแบบเกเรใช่ใช่แทนทองจะเป็นสไตล์นั้นจริงๆแม่และแทนทองนี่นะบอกเลยว่าเข้าใกล้มากไม่ได้นะคะเพราะว่าน้องจะวิ่งเอาหน้าชนเราพุ่งใส่นะคะ
เป่าเป่าช่วยด้วย
ต้องระวังต้องระวังนะคะ
เอ้ย
แต่ละเชือกของช้างเนี่ยนิสัยเขาไม่เหมือนกันแม่ไม่ว่าจะเป็นช้างเด็กช้างผู้ใหญ่หรือว่าช้างชราแต่ละเชือกนิสัยแตกต่างกันแล้วก็ช้างหนึ่งเชือกแต่ละช่วงวัยนิสัยก็ไม่เหมือนกันอีกนะคะเขาสามารถเปลี่ยนนิสัยได้อย่างเช่นตอนเด็กอาจจะน่ารักแสนรู้มากเลยพอตกมาปุ๊บกลายเป็นช้างดุอย่างนี้ก็มีหรือว่าบางเชือกตอนหนุ่มๆนี่ดุมากนะคะพอแก่มาใจดีใครลากไปทางไหนก็ไปนะคะก็มีนะคะ
อ่า อืม หัวเหอพ่อไม่เหลือแล้วมีนะ
แทนทองเป็นนักเลงค่ะโอ้ก็พ่อแม่เขาอ่อมเนาะแทนทองเนาะ
ยา เอ้ ย
อ่อมกันทั้งโขลง
พ่อเอ้ยจับอีกแล้ว
เทคนิคของมีนา hair stylist เซตด้วยน้ำลายค่ะไฮไลท์
ใช่เสร็จให้พ่อ
เซตด้วยน้ำลายไฮไลท์ด้วยละอองทรายค่ะ
เขียวไปเลย
ขาวเผือก
เอ้ย นี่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 อย่ามายุ่งกับของฉันนะ
กระดิ่งมีนาหายไปไหนคะน้องไม่ได้ใส่ตลอดนะคะแม่จะใส่ให้เฉพาะเวลาที่ฝึกน้องเท่านั้นนะคะ
อึ จะอืออือหรือเปล่า
เธอจะมาอื้อตรงนี้เหรอ
พ่อ
พ่อ
มีนาอืออือนะ
<laughs> ฉี่ด้วยเรื่องของเรื่องคือนั่นไงฉี่เลยฉี่ก่อน
โชว์พ่อลุกทำไมอ่ะ
<laughs> อุตส่าห์จะให้แบ่งกันอุตส่าห์จะให้แบ่งกันใช่ไหม
ไม่หนุกเลย ให้ดมหน่อย
แล้วเธอก็หันตูดให้แม่อย่างเงี้ยนะเธอโชว์ไปเลยสิจ๊ะ
ใช่เออน้ำเลยจ้าโชว์แม่ไปเลย
โชว์ไปเลยจ้า
โชว์กล้องนี
นี่่ โชว์ไปเลยจ้ากินข้าวกันหมดแล้วเนาะโอเค
ใช่ เออนี่กล้องชัดมาก
มีนาเดินเล่นเท่ากับพ่อมอมมาก <laughs> เละเทะนะคะพ่อเอกนะคะดูสภาพนะคะ สวัสดีค่ะสวยๆแล้ว
โอ้ยยังไม่เอาเอาชา
ค่ะโอ้โหค่ะค่ะค่ะสวยๆค่ะสวยๆ
โอ้ย ช่วยติดเต็มปากเลยลูก
ค่ะสวยๆค่ะสวยๆ
พ่อเอกคะพ่อเอก
พ่อเอกไปค่ะพ่อเอก
โอ้ยพ่อมือพ่อไม่เหลือเลย
ใช่ดูมือพ่อ มือพ่อเละมากนะคะ
เอาช่วยไหมลูก ช่วยไหม เมียช่วย กินแตงโม
พ่อเอกบอกว่าอยากจะออกมาสักอาทิตย์ละ8 รอบนะคะ <laughs> พบปะประชาชนนะคะ
สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณคชบาลลำปาง ที่ดูแลน้องส้มจุกมีนาอย่างดี และก็ขอบคุณคลิปน่ารักที่ถ่ายทอดพัฒนาการของส้มจุกให้เราได้เห็นกันอย่างต่อเนื่องครับ ขอบคุณทุกๆการดูแล